ท่านผู้ชมครับดวงเมืองนครศรีธรรมราชใหม่เนี่ยที่สร้างในปี 2529 เนี่ยมีพิธีกรรมอยู่เยอะแยะเลยนะครับหลายอย่างเนี่ย เราก็อยากจะให้ความรู้ท่านผู้ชมต้องขอความรู้จากท่านอาจารย์สุวิทย์หน่อยว่า ในปี 2549 ตอนสร้างดวงเมืองใหม่เนี่ยก็ทำพิธีอะไรบ้างครับ
ครับก็ต้องขอเรียนท่านผู้ชมว่าก่อนจะมาถึงตรงนี้นะฮะต้องกล่าวถึงเท้าความถึงแรกเริ่มก่อน
ครับ
แรกเริ่มดวงเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย มีมาตั้งหลายร้อยปีมาแล้วนะ
หลายศตวรรษเรียกว่าหลายศตวรรษฮะ
มีมานานแล้ว
เก่าแก่
ปรากฏจากการค้นคว้าพบว่าเป็นหลักฐานว่าเป็นดวงเมือง
ครับ
นะแล้วก็เป็นดวงที่ถือว่า ระยะหลังๆบอกว่าเป็นดวงที่ไม่ดี
เพราะว่าเมืองไม่เจริญ
ไม่เจริญนะฮะเมื่อ
เปรียบเทียบกับจังหวัดอื่นๆแล้ว รายได้น้อยกว่านะครับเมืองที่ตั้งหลังๆเนี่ยดีกว่า
เรียกว่า รายได้ต่อหัวนะฮะ
รายได้ต่อหัวของประชากรนครศรีธรรมราชนี่ก็ถือว่าอยู่หลังๆต่ำๆนะ
ต่ำเลยนะต่ำมากเลยนะฮะทีนี้ปัญหาตรงนี้คือเมื่อท่านผู้รู้ในทางอยากจะให้ดวงเมืองดีในทางวิชาโหราศาสตร์
ในภาคใต้นะครับ ก็คือ ให้ประชากรมีรายได้ดีประจังหวัดเจริญด้วยอย่างนั้นนะครับ
นี่คือมันในทางวิชาโหราศาสตร์นะฮะแต่ปรากฏว่าวิชาโหราศาสตร์ในทางที่ปรากฏในข้างหลังนี่นะฮะ
ครับ
ไม่ดีดังที่คิดดังที่หวังเอาไว้นะฮะ
ครับ
ไม่ดีที่ว่านี่เราจะพิสูจน์อย่างไร
ดวงเมืองใหม่อันนี้เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังอันนี้ ไม่ดีเนี่ยเราก็คงไม่ได้มีเจตนาอะไรเพียงแต่ว่าเราก็มาวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์นะครับ
คืออย่างนี้นะครับเรียกว่าก่อนที่จะมีพิธีการตั้งดวงเมืองใหม่เนี่ยก็มีพิธีกรรมเรื่องการทำลายดวงเมืองเก่า
ครับครับ
การตอกหัวใจสมุด
ฮะ
นะฮะการ ชุมนุมตัดชัยการขุดหลุมที่เก็บฝังดวงชะตา
ฮะ
และยังมีพิธีต่อมาอีกมากมายเช่นเรื่องลักษณะของการเบิกเนตรนะฮะการสมโภชการตั้งเสาหลักเมือง
ครับ
การเจิมโอ้โหอีกมากมายหลายสิบเรื่อง
สรุปแล้วเนี่ยพิธีต่างๆเยอะเนี่ย ถูกหลักหรือดีหรือไม่ดีนะครับตามหลักนี้
หลักของวิชาโหราศาสตร์เนี่ยนะฮะถ้าจะให้เห็นภาพก็เปรียบเหมือนการสร้างบ้าน
ฮะ
นครศรีธรรมราชนี่ถือเป็นเมืองใหญ่
ครับ
ถ้าจะเป็นอาคารหลังใหญ่ขนาดหนึ่งนี่นะฮะ
ฮะ
แสดงว่าวิศวกรโครงสร้างการคำนวณความน้ำหนักนะ
ครับ
ฐานรากนี่จะต้องดีมาก
ครับต้องแน่นหนาแข็งแรง
นี่ปรากฏว่า แข็งแรงแล้วไอ้สร้างทีหลังนี่คุณจะมาตกแต่งอย่างไรก็ตาม
ฮะ
นะฮะวิจิตรพิสดารอย่างไรก็ไม่สำคัญเพราะว่า
ก็ถือว่าโครงสร้างไม่แข็งแรงไม่แข็งเท่าที่ควร
ไม่แข็งนี่ครับ นี่คือเปรียบให้ฟังนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องที่ทำขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่
ครับ ครับ
ดีเพราะว่าโครงสร้างไม่แข็งแรงในวิชาโหราศาสตร์บอกว่าเราอ่านออกมาได้ว่าไม่แข็งแรง
ครับ เสาหลักเมืองเนี่ยตามหลักใหญ่ๆเนี่ย ควรจะทำอย่างไร
ถ้าโดยประวัติดั้งเดิมนี่นะฮะ
เอาเสาหลักเมืองของกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานครเป็นหลักเลยนะ
สมัยรัชกาลที่1เลยนะครับก็ถือว่าเป็นหลักของประเทศแล้วเนี่ย พิธีมีเยอะไหมครับหลายอย่างไหม
ก็มีเหมือนกันนะฮะการตั้งแต่การไปคัดเลือกไม้การไปบวงสรวง
ต้องเลือกไม้อะไรที่จะมาทำเสาหลักเมืองนะครับ
ไม้ที่ดีๆไม้ที่ ไม่มีตาก็เรียกตาลายๆของเขาเรียกตาเป็ดตาไก่พวกนี้นะ
ครับ นะครับอย่างเช่นเสาชิงช้าของกรุงเทพมหานครเมื่อสักเร็วๆนี้ในไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ก็
ก็ต้องไปเลือกไม้ที่มีต้นสูงได้สัดส่วนอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ต้องไปบวงสรวงด้วยนะฮะ
ไปบวงสรวงก่อนตัดนะฮะ
ตรงนั้นยังไม่ใช่แม้กระทั่งตัดเรียบร้อยแล้วการขนส่งมาเนี่ยก็ไม่ใช่ฤกษ์
ครับ เนี่ย ครับนะ
นั่นคือการวิธีการที่จะดำเนินการเท่านั้นเอง
ครับ
ฤกษ์ไม่ได้ถือตรงนั้น
แล้วถือเมื่อไหร่เลิกในการตั้งเสาหลักเมือง
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเรียกว่าคัดได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการสลักแกะสลักไม่ว่าจะเป็นก็เรียกว่า เสาหลักเมืองในให้วิจิตรยังไงก็ตาม
ครับ
ก่อนที่จะยกเสาตั้งขึ้นแล้ว ลงในหลุมที่เตรียมไว้อย่างนี้แหละก็ถือฤกษ์
ครับ อย่างสมัยรัชกาลที่1ท่านทำพิธี
โอ
กำหน้ดเลิก
ครับ
เป็นเลิกเมืองกรุงเทพมหานคร
วันที่ 21 เมษายน 2325 นั่นแหละเวลา
ครับครับ
6:45 น.
ครับในช่วงนั้น
นั่นคือฤกษ์ยามนะฮะ
ครับ คือฤกษ์ยามแล้วก็พิธีอื่นเนี่ยก็ไม่มีฤกษ์ซ้อนฤกษ์เยอะแยะมากมายใช่ไหมครับไม่มี
ไม่มีถึงจะมี ตามหลังก็ไม่เกิดประโยชน์
ก็เป็น เป็นพิธีฉลองเป็นพิธีฉลองให้คนมา เฉลิมฉลองเรื่องการทำสร้างเสาหลักเมือง
ขออนุญาตเลยนะฮะว่าเปรียบให้เห็นภาพอีกนิดหนึ่งว่าเหมือนกับเราสร้างบ้านหลังหนึ่ง
ครับ
นะฮะพิธีของ ดวงเมืองนครศรีธรรมราชดวงเมืองใหม่นะฮะที่บอกว่าสร้างตั้งหลายสิบฤกษ์พิธีกรรมมากมายนี่นะเน้นไปทางพิธีไสยศาสตร์
ครับ
มากมายไม่ใช่ฤกษ์ยามแต่ว่าอ้างหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ว่าก็คำว่าใช้ว่าฤกษ์แล้วนะฮะ
ครับ ฮะฮะ
ลักษณะอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับการเราสร้างบ้านเสร็จแล้ว
ครับ
ยังบอกว่าทำบุญบ้าน
ทำ
เชิญแขกเรือมารับประทานอาหารสังสรรค์กัน
ฮะ ฮะ
มันก็เป็นการประชาสัมพันธ์เท่านั้นเอง
ครับมันไม่ใช่เลิกสร้างบ้านจริงๆ
ให้ ไม่ใช่ฤกษ์
แต่สร้างบ้านจริงๆก็คือเลิกตั้งเสาเอกหรือวางศิลาฤกษ์
ตั้งแต่เสาเอก ดวงเมืองก็เหมือนกัน
ข้างเมืองเหมือนกัน ฮะ
หลายสิบเรื่องที่ว่านี่เหมือนกับเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เขารู้
ครับ เรามาวิเคราะห์ดู ที่เราบอกว่าดีหรือไม่ดีเนี่ย เรามาวิเคราะห์ตามโหราศาสตร์โหราศาสตร์เนี่ยตามปฏิทินเนี่ยมีอยู่2แบบคือระบบสุริยาตระบบสุริยาตเนี่ยก็ถือว่าเป็นระบบที่ ไม่ควรใช้แล้วเพราะดาวไม่ตรงบนท้องฟ้าระบบที่เรามาให้มาคุยกับท่านผู้ชมเนี่ยเราใช้ระบบนิรายณวิธีที่ตรงกับดวงดาวบนฟ้าหรือเป็นระบบดาราศาสตร์ที่เราทำปฏิทินเนี่ยเป็นทินโหราศาสตร์ไทย DuangprakasitBook อันนี้
ครับ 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 ครับ
นะครับเล่มนี้ที่เราทำอยู่ เป็น ตรงกับดวงดาวบนท้องฟ้าเราจะวิเคราะห์อยู่ทั้งสองแบบเลย
ครับ
นะครับ การวิเคราะห์เนี่ยเพื่อเราจะดูว่า คนที่ทำพิธีหรือวางฤกษ์เนี่ยมีความรู้โหราศาสตร์ไหม
ครับ
ระบบสุริยาตเสียหายไหมระบบนิรายนะเสียหายไหมอะไร